สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าทุกๆ ท่านนะครับ อยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอน วันนี้ผมก็กลับมาในกระต๊อบร้างหรือว่าในป่านะ คือวันนี้ผมก็กลับมาคนเดียวอีกแล้ว คลิปนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป ถ้าพร้อมแล้วก็ไปครับ วันนี้ผมก็เอาเสบียงมาด้วยนะ คือมีข้าวและหมูนะ คือวันนี้ผมจะเอามาย่างกิน คือวันนี้ผมยังไม่ค่อยได้กินข้าว ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันครับ ไปดีกว่าพี่ๆเพื่อนๆ คือวันนี้ต้องรีบทำนะ เดี๋ยวจะมืดก่อน ไปพี่ๆเพื่อน คือผมก็ได้เดินข้ามห้วยมาแล้วนะ คือน้ำเย็นเจี๊ยบเลยนะ คือวันนี้ผมก็เอามีดพกติดตัวมาอีกแล้วนะ คือ location นี้ผมไม่ได้กลับมาโหเป็นเดือนแล้วนะ คือวันนี้ผมก็เลยจึงกลับมาดูนะ เหมือนมีคนจะมานะ คือยังมีน้ำส้มอยู่นะ คือแบบแห้งแล้งแล้วอะพี่ๆเพื่อนป่านะ ดูดิ คือใบไม้ตกเต็มเลย กองไฟ เหมือนจะถึงแล้วนะ นู่นอะอยู่ข้างล่างเลย เหมือนจะถึงแล้ว นี่นะ ตรงนี้เลย ก็ที่ผมได้มาผูกเปประจำนะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ผมก็เก็บปักมีดไว้ก่อน <coughs> เตรียมตัวเพื่อจะผูกเป เดี๋ยวจะมืดละ มาก็ประมาณ6 โมง จะทุ่มอีกแล้วนะ คือเปิดกระเป๋ายากมากนะ นี่เราจะมีหม้อกับหมูนะคือหมูคว่ำเลย โอ้น้ำหมักหล่นเลย ก็ข้าวสาร โอเคขาดไม่ได้เลย ด้วย โอ้นี่ข้าวสารถือว่าลืมข้าวสารแล้วนะนี่ครับพี่ๆเพื่อนข้าวสาร ช้อน แล้วผมขออนุญาตผูกเปก่อนนะผูกเปเสร็จก็จะก่อไฟ แล้วผมจะผูกเป แล้วผมขออนุญาตผูกเปก่อนนะครับ คือต้องรีบผูกแล้วก็ต้องรีบก่อไฟนะ คือยังไม่ทันทำอะไรยุงเต็มเลย เอวะ เหมือนจะมีร่องรอยไก่ป่าอยู่นะพี่เพื่อน โห คือหย่อนมากเลย มา เสียงไก่ป่าพี่เพื่อน ยังอยู่นะ เดี๋ยวจะก่อไฟละ ยุงเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาฟืนก่อนนะ เดี๋ยวก็จะก่อไฟ ก่อไฟเสร็จเดี๋ยวก็เจอกันตอนไฟติดเลยนะ นี่ไฟผมก็ติดนะ คือยังติดแรงอยู่ ก็คือค่อยๆติดอ่ะ เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะลงไปซาวข้าวนะ โอ้ย เดี๋ยวจะเก็บข้าวของไว้ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวลงไปเจอ ง่ายเลย พี่เพื่อนๆ ดูดิ มีรอยตีนสัตว์นะ คือลงมากินน้ำอ่ะ ดูดิพี่เพื่อน คือเนี่ยทางเดินของสัตว์ป่า บรรยากาศยามเย็นนะพี่เพื่อนๆ ในป่า นี่เดี๋ยวผมจะซาวข้าวนะ คือผมต้องล้างหม้อก่อนนะ คือมันเลอะอะ เดี๋ยวก่อน คือว่าผมจะเทข้าวให้หมดเลยนะ ก็ถุงนี้ทิ้งไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะล้างถุงก่อนนะ เพื่อจะใช้ต่อได้ ไปเพื่อนๆ โอ้ คือมีสัตว์ป่าอยู่นะ โอ้ย โอ้โห น้ำเกี่ยวแขนเลยนะ โอ้ ดูดิ เหมือนมีคนจะหาอะไรด้วยนะ โอ้ น้ำเยอะเกินอะ ไป จะเจอกันตอนที่ข้าวสุกเลยนะพี่เพื่อน ก็ได้หาข่า โอ้ย หาข่าที่จะวางหม้อ ผมก็ลืมถ่ายให้พี่เพื่อนดูกันนะ ตอนนี้ต้องรีบทำทุกอย่างอะ เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้เสียบไปก่อนนะ พอดีเลยนะ นี่ เดี๋ยวเจอกันตอนข้าวสุกเลยดีกว่า เนี่ย คืออยู่ในป่านี่คือทำอะไรก็อร่อยหมดแหละตอนเนี้ย โอ้ คือถ้วยเลอะมากเลย เดี๋ยวจะลงไปล้างถ้วยแป๊บหนึ่งนะ มาเจอตอนที่ข้าวสุกเลยดีกว่า ถ้าข้าวสุกแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้พี่ๆ เพื่อนๆ ดู ตอนนี้ผมก็ทำไม้ย่างหมูนะ หมู คือมือผมก็สะอาดนะ คือผมก็ล้างมือละ เดี๋ยวผมคิดว่านะ เดี๋ยวผมจะลองไปเอาชีวิตรอดในป่านะ เดี๋ยวผมจะถ่ายเอาชีวิตรอดในป่าสักครั้งหนึ่งหรือรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะลองไปดูนะ นี่เพื่อนๆ สวยไหมครับ ก็ประมาณนี้นะ นี่นะพี่เพื่อนข้าวเริ่มเดือดละหมูก็ย่างนะเอาแบบนี้ดีกว่านะคือใครอยากให้ผมลองไปเอาชีวิตรอดในป่านะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะเอาแบบนี้ดีกว่าถ้าใครอยากให้ผมไปเอาชีวิตรอดในป่านะคอมเมนต์กันมาได้เลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูข้าวก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกันตอนข้าวสุกหมูสุกเลยนะคือตอนนี้นะพี่เพื่อนข้าวก็สุกละหมูก็สุกละเดี๋ยวผมก็จะตักให้เจ้าที่เจ้าทางกินก่อนนะเฮ้ยเสียงอะไรวะยังไม่ทันทำอะไรเลยแต่ผมก็จะตักออกไปก่อนนะตรงนี้โอ้ยก็หมูนะชิ้นหนึ่งเลยเดี๋ยวเอาไปให้เจ้าที่ก่อนนะวางไว้ตรงนี้เลยเนี่ยพี่เพื่อนไปก็จะรับประทานอาหารกันดีกว่าเคลียร์มีปบน่ากินไหมครับทุกคนที่เห็นกันน้ำลายไหลแล้วอะนี่นะพอเหมือนข้าวจะแฉะไปหน่อยนะอร่อยมากเลย คือร้อนนะ ทั้งร้อนทั้งอร่อยโห ไม่รู้ว่าคืนนี้จะได้เจออะไรหรือเปล่านะ อยู่ในป่าโห ดูเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะ นี้ผมก็ได้รับประทานอาหารเสร็จที่เป็นเรียบร้อยแล้ว คือคืนนี้ก็ยังไม่ได้ที่จะได้เจออะไรนะ ผมคิดว่าถ้าคืนนี้ไม่ได้เจออะไร เดี๋ยวผมก็จะนอนนะ เดี๋ยวไว้เจอกันในยามดึกครับพี่ๆเพื่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มจะ 4 ทุ่มละก็คือเริ่มง่วงนอนนิดๆหน่อยๆโอ้ยก็คือบรรยากาศหนาว เย็นเลยนะ คือหมอกก็ลงนะ คือผมก็ตื่นขึ้นมาผิงไฟหลายๆรอบละ คือก็สุมไฟนะ ไฟผมก็อยู่ด้านโน้นนะ คือเดี๋ยวไว้เจอในยามดึกอีกรอบหนึ่ง ถ้าผมคิดว่าผมไม่เจออะไร แต่ผมจะนอนนะ เดี๋ยวไว้เจอในยามดึกครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน โอ้ย อยู่ๆก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานะ ได้ยินเสียงนะ อยู่ๆก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ได้ยินเสียงสัตว์เบาไม่รู้นะ ร้องนะ ร้องแบบร้องดังเลย ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรหรืออะไรนะผมคิดว่าคืนนี้น่าจะไม่ได้เจออะไรละ เดี๋ยวก็ขอตัวนอน เดี๋ยวไว้เจอกันในยามเช้าครับพี่ๆเพื่อนเฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ใครครับ โอ้โห ตอนนี้เป็นเวลาตี 3ละ
ถามว่ามาทำไม
ได้ยินไหมได้ยินเพื่อน ใครครับ ใคร ไฟยังติดนะ ใคร เอ้ย ใครอะใคร ใครนั่นอะใครครับ เจอไหม เจอไหมครับ ใครครับ มีด ถ้าเป็นคนก็ออกมานะ ใครครับ ไปไหนละ ถ้าเป็นคนออกมานะ ใครวะ ไปไหนละ ไปไหนละ นู่นนู่นนู่น พี่วินเพื่อน อยู่นู่นนะ
มาทำไม
ได้ยินไหมครับ เขาถามว่ามึงมาทำไม ผมจะตอบว่าอะไรดีอะ ผมมาผูกเปลนอนครับ ผมมาถ่ายคลิป แล้วลุงเป็นใคร น่ะ เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ แล้วลุงเป็นใคร มาทำไม นั่นน่ะ นั่นน่ะ พี่วินเพื่อน เห็นไหม เห็นไหม นั่นน่ะ นั่นน่ะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับ แล้วลุงเป็นใคร มาทำไม มืดๆ ดึกๆ ขนาดนี้ นั่นน่ะ นั่นน่ะ พี่เพื่อน นั่น เจอกันไหมครับ เสื้อผ้าก็ไม่ใส่นะ ดูดิ เฮ้ย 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 ผมฟันนะ ไป อยู่ที่ใคร อยู่ที่มันเด้ ไป เออ จะมาแกล้งกันทำไม มาดีๆ หายไปไหนละ ผมจะ หายไปไหนละ นู่น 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 ไปนู่นละ ไปทางนู้นแล้วนะพี่เพื่อน เออ คนมาดีๆ จะมาหาเรื่อง น่าจะไม่ใช่คนพี่ๆ เพื่อน ถ้าเป็นคนนี่น่าจะมีเสื้อผ้าใส่นะ น่าจะมีไฟด้วย ขนลุกเลย ขนลุกเลยนะ นั่นน่ะ นู่นน่ะพี่เพื่อน เจอกันไหมครับ เจอกันไหม อยู่ตรงนู้นน่ะ นั่นน่ะ เห็นไหม นั่นน่ะ เดี๋ยวผมจะลองขอเจ้าที่เจ้าทางดูนะ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา ลูกช้างขออนุญาตมาผูกเปลนอนและมาถ่ายรายการ ถ้าลูกช้างทำผิดพลาดอะไรไป ลูกช้างก็ขออภัยด้วยนะครับ สาธุ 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 ขนลุกเลย ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรละ คือเสียงเงียบไปแล้วนะ ไปพี่เพื่อน นอนกันดีกว่า คือข้าวของผมก็อยู่นู่นหมดเลยนะ กินข้าวเสร็จ ก็ข้าวที่ผมกินหกไปนิดๆหน่อยๆ ข้าวที่เจ้าที่เจ้าทางผมก็ใส่วางไว้ตรงนู้น ผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรละ เดี๋ยวผมขออนุญาตนอนก่อนนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4 จะตี 5 ละ ตั้งแต่ที่เมื่อคืนได้เจอชายชรานะ ที่มาบอกว่ามาทำไม ผมก็ได้จึงตอบเขาไปนะ คือตอนนี้ก็ผมก่อนที่ผมจะนอนไป ผมก็ได้สุมไฟ ไฟตอนนี้ผมก็ติดนะ เนี่ยเจอกันไหมครับ เดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะเก็บข้าวของนะ จะเก็บไว้ แล้วก็ประมาณตี 5 ตี 5 6 โมง ผมก็จะเก็บเปล เก็บข้าวของลงไปจากบ้าน เดี๋ยวไว้เจอกันในยามเช้าครับ โอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5 6 โมงละ ก็ประมาณเช้าๆ แถวบ้านผมนะ ก็จะหนาวๆ หนาวๆ หน่อย ก็ตอนนี้ก็หนาวนะ ผมก็สุมไฟข้างๆ ก็คืออุ่นๆ หน่อย ก็คือไม่ได้นอนห่างจากไฟมาก คือคลิปนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไป คลิปนี้ผมก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้าหรือคลิปต่อๆ ไป ฝากติดตามผมไว้ด้วยนะครับ และอย่าลืมพี่ๆ เพื่อนคอมเมนต์มานะ ว่าจะให้ผมเอาชีวิตรอดไหม หรือว่าให้ผมไปนู่นไปนี่ไหม คอมเมนต์กันมาได้นะ บ๊ายบายครับ